หมากปริญทำบุญวันเกิดอบอุ่นพร้อมหน้าคนรักและครอบครัวณเดชน์ร่วมบุญด้วย ฉลองวันคล้ายวันเกิด สิบเก้า มีนาคมด้วยความอิ่มอกอิ่มใจ สำหรับหนุ่มฮอตหมากปริญสุภารัตน์เมี่ยงปรางสุภารัตน์พี่สาว ไปทำบุญถวายภัตตาหารเพลและสังฆทานที่วัดโพธิ์ทองย่านพระรามสองเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต นอกจากนี้ยังมีคิมเบอร์รี่แอนเวลโทมัสหวานใจณเดชน์คูกิมิยะเพื่อนสนิท อีกทั้งพี่แพรพรมณี เมธสิทธิสิริผู้จัดการส่วนตัว รวมทั้งเพื่อนๆนอกวงการมาร่วมทำบุญในครั้งนี้เพียบ หมากได้เปิดใจถึงวันเกิดปีนี้ว่า วันเกิดปีนี้ก็เรียบง่ายครับ ตอนเช้าก็ชวนกันไปทำบุญ ถวายภัตตาหารเพลและสังฆทาน ส่วนตอนเย็นก็จะมีดินเนอร์กันสบายๆ ภายในครอบครัวครับ ส่วนของขวัญให้ตัวเองปีนี้ก็ไม่มี plan อะไรเลย ไม่มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษ เหมือนวันนี้ทุกอย่างมัน happy ลงตัวดีอยู่แล้ว เอาเป็นว่าวันเกิดปีนี้หมากก็ขอพรให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี แข็งแรงและปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ขอขอบคุณภาพหมาก underscore ปริญ คิมเบอร์รี่ณเดชน์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ